สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ ก็อยู่ที่ช่อง ปุณ Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมโลกกันเหมือนเดิมนะคะ เข้าบ้านเราก่อนเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคน เอารูปคนหายไปไหนอะ รูปคนเนี่ยมันหายแล้วมันเอาไม่ได้ อันนี้ไงเอาได้ วันนี้เราจะอยู่แต่บ้านก่อนนะจ๊ะ นี่เราจะอยู่แต่บ้านก่อนนะจ๊ะทุกคน โอเค เดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึงทุกคน แป๊บนึงนะ ให้ดูเบื่อและเอาอื่นดีกว่า ใช่ใช่ อันนี้น่าสนุกดีฮะ พอนอนไปนอนมาหมาหลับแล้ว พอดูไปดูมาหมาหลับ โอเค มาเล่นกันดีกว่า เล่นฟุตบอลกันดีกว่าโอเค ชึบ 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 ฮึบ ชึบ เบื่อแล้วไปเล่นอื่นกันดีกว่าโอเค มันตุ๊กตาน่าเล่นมาก ก็น่าเล่น ไปเล่น ดีกันดีกว่า ก็จะมีสลับกัน สลับกัน ง่วงนอนแล้วไปนอนกันดีกว่าเคได้ โอ้ เบื่อแล้วปิดกันดีกว่านะ โอเคได้กับพี่ ให้ไปดูก่อนดีกว่า นี่คืออะไรกินได้ปะ ถ้าเกิดเราลองให้เขากินเขาจะกินไหม เขากินได้ด้วย <laughs> ของเด็กนะเนี่ย ใครไม่เก็บของเล่นเนี่ย โอ้โห ตื่นมาต้องโดนตีแน่ๆเลย ไม่ดีเลย ไม่เก็บของเล่น ไม่ดีเลยนะเนี่ย อย่าทำตามกันนะทุกคน ลืมเก็บอันนี้ด้วย ไปละ ฮะ แต่เราก็ง่วงนอนเหมือนกันฮะ จะนอนสินะ เดี๋ยวนะทุกคน อันนี้มันไม่นี่ทุกคนดูดิ งั้นเราแอบออกไปข้างนอกกัน ดีกว่าไหม โอเคกับพี่ รีบๆออกกันนะคะ น้องจะได้ไม่ตื่นค่ะ ได้ เดี๋ยวค่อยกลับมานะ ค่ะ เอาน้องไปด้วยดีกว่า ตื่นแล้ว นี่คือร้านตัดผม ไปตัดผมใหม่ดีกว่า ให้น้องเขาไปนั่ง ย้อมสีผมสักหน่อย ตัดผมนิดนิดหน่อยหน่อย โอ้ย แป๊บนึง เฮ้ย เราเป็นแบบนี้เหรอเนี่ย สวยเหมือนกันนะ ไปดีกว่า ตัดผมดีกว่านะ ผมต้องเสียใจด้วยครับ ผมคนยาวเกินไปเลยตัดไม่ได้ครับ ฮะ ตายจริง บ้านาก็ได้ ให้เรานึกออกละ มัดผมซะหน่อยดีกว่า เดี๋ยว มัดผมซะหน่อยดีกว่า ให้มัดผมเสร็จละ ไปกัน นะ พี่ไปไหนมา โอ้ my god น้องมายืนเฝ้าตั้งแต่เมื่อไหร่ วันนี้โอ้โห สุดยอด แป๊บหนึ่งนะ โอเค มันนอนอยู่นี่เลย เอ้ยทำผิด นอนอยู่นี่แหละค่ะ โอเคไปนอนก็ได้ แล้วผมพี่เป็นอะไรเหรอ อ๋อ เปล่านะ พี่ไม่ได้ทำอะไรนะ แล้วไปนอนก่อนเถอะพี่ เคซ่า เกือบไปแล้วเรา นอนกันดีกว่า ให้ฉันและเอกเอกเอก ตื่นมาแล้วสินะเรา ไปไหนกันดีนะ น้องๆตื่นได้แล้ว ตื่นแล้ว มีอะไรเหรอคะ วันนี้เราตื่นแต่เช้าเลยนะ ตอนนี้ยังไม่กี่โมงเอง เดี๋ยวไปอาบน้ำกันก่อนเลยนะ เด็กๆ ค่ะค่ะ ไปกันพวกเราสองคน อาบน้ำกันเลยจ้า อาบน้ำเสร็จแล้วเอาชุดไหนดี ชุดนี้ก็แล้วกันน่ารักดี ชุดไหนดีนะชุดไหนดี ชุดนี้ก็แล้วกัน เราก็จะบอกว่าแค่นี้คน สำหรับคลิปนี้ เอาก็แค่นี้ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะทุกคน แค่ตื่นมาอาบน้ำแต่งตัว ส่วนคลิปหน้าคลิปต่อไป EP 3 เราจะมาถึงคืนที่ 3 กันนะคะทุกคน ก็คือ คืนแรกคืนที่ 1 คืนที่ 2 คืนที่ 3 นะคะทุกคน แต่ตอนนี้ถึงแค่ 2 คืนก่อนนะคะ บ๊ายบายนะทุกคน แค่นี้ก่อนนะ